ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้บอกเลยว่าขายดีมากครับผมครับขายตลอดขายทุกวันก็คือชุดนี้แหละครับเพราะว่าอะไรครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่สามารถมาบริษัทได้ครับแนะนำเลยชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมครับทำไมถึงขายดีครับเบสเห็นไหมครับเบสยังเป็นตู้ Bandpass สิบห้า นิ้ว สอง ใบครับงานตู้เราครับเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับใช้จนรุ่นลูกรุ่นเหลนรุ่นหลานได้เลยครับผมครับรูปลักษณ์เบสนุ่มลึกมาครบฟังในบ้านนี่ถือว่าจุดเด่นของเลยสำหรับตัวนี้ครับดูหนังฟังเพลงเบสต่ำลากพื้นมาครบสำหรับตู้ตัวนี้ของเราครับพร้อมด้วยเสียงกลาง แปด นิ้ว สอง ตู้ครับหนึ่งตู้จะมีกลาง แปด นิ้ว สอง ดอกแหลมอีกหนึ่งดอกครับผมสำหรับตัวเนี้ยว่าจะเป็นหน้าตู้ตะแกรงปั๊มด้านข้างมีโลโก้เอกซาวด์มีหูยกครบทุกอย่างสำหรับตัวนี้ครับผมครับข้อดีของตู้ แปด นิ้วคืออะไรครับผมครับเวลาเราเปิดเพลงเบาๆฟังในชิลครับตัวนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าความถี่ครับออกละเอียดออกครบเพราะว่าวอยเขาเล็กครับสามารถขยับได้ตลอดเวลาเราเปิดครับผมดีมากสำหรับตัวนี้เวลาเปิดเบาครับพร้อมด้วยฟังก์ชันในหนึ่งตัวครับที่ไปด้วยครับผมครับ Power Mix ครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าในที่ใช้ไม่เป็นครับอยากเล่นเครื่องเสียงอยากมีเครื่องเสียงครับแนะนำเลยตัวนี้ครับผมครับฟังก์ชันครบไม่ว่าเป็นทางด้าน อี คิว ครับแยกเบสแยกกลางได้เลยสำหรับ อี คิว ตัวนี้ครับหรือว่าเป็นฟังก์ชัน Effect เห็นไหมครับนี่ Effect มีมาด้วยครับชอบ Echo ชอบ Effect ชอบเสียงสับประหลาดโอ้โหถือว่าครบมากสำหรับ mix ตัวนี้ครับมาครบทุกอย่างฟังก์ชันบลูทูธครับนี่เปิดเพลงแบบระบบไร้สายไม่ต้องมาอยู่ใกล้ mix ครับนั่งกินข้าวกินเหล้าก็สามารถเปลี่ยนเพลงอยู่ตรงนั้นได้เลยอัตโนมัติได้เลยครับแต่การเปิดเพลงผ่านระบบบลูทูธต้องระวังครับผมบางเพลงมาเบาเห็นไหมครับก็เสียงก็จะเบาแล้วก็เร่งเสียงเยอะบางเพลงมาแรงอาจจะทำให้ลำโพงเราขาดได้ต้องพยายามเปิดไว้สายกลางครับดีที่สุดครับในการเปิดบลูทูธในการเปลี่ยนเพลงครับผมครับแล้วก็ช่อง mix เลยมีครับปรับกลางแหลมปรับเบสได้ด้วยสำหรับชุดนี้ครับผมครับแล้วก็แถมมาเลยชุดนี้ครับ แถมสายโทรศัพท์เข้าไปด้วยหนึ่งเส้นไมค์ครับไปด้วยอีกหนึ่งตัวครับผมถือว่าคุ้มมากกับชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเอกซาวด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม
เชื่อเชื่อ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุพจสมปานพัดผ่านที่มาแม่กลองมาเชิญนวลน้องก็จาแน่ๆลงเธอใจหยุดสมุทรสงคราม สายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงาม ถิ่นเมืองสายน้ำสามเวลาพลา น้ำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเจ้าแบบลำไทยพี่อยากพูดเจ้าแบบลำไทยแล้วสับมาอีสานไทยปนกันไกลไอ้สันละมาเจอนางตาต่างลางเบียงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็เกิดยามมองยี่นอก็สองเขาสองมองตาผ้ายาง ยางยางยางเอายางยกกลางกันเจ้าล้อไปสองเขาได้ไหวหลวงพ่อมาแล้วพอมักแก้มซ้อมใจละบางพอเป็นหวานผมกันนะพ่อลูกที่งามกระดอขอเจ้าพ่อเออ น้องเอ้ย